สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับพี่น้องครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ พ้อกันคือเก่าครับ สำหรับแนวทางวันที่ 14 นะครับพี่น้อง วันที่ 14 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับ สำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้องครับ แนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้อง เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ แนวทางของเซียนขอนแก่น เน้นให้ไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจ นอยมัดรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้องครับ อ่ะ ก่อนที่สิวางแนวทางวันที่ 14 นะครับ เดือน 8 พ.ศ. 2567 เซียนขอนแก่นกสิขอสรุปแนวทางวันที่ 13 เดือน 8 นะครับ พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 13 เดือน 8 เด่นวิ่งรูด 0 กับ 9 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC บ่มักวิ่งรูด 0 นะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 0 สำหรับ FC บ่มักวิ่งรูด 0 ก็ไปวิ่งรูด 9 ได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ทางช่องที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับ บ่ว่าที่อยู่ตำแหน่งใดนะครับ ถ้ามา 0 กับ 9 ได้เฮแน่นอนครับ สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 0 เด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับพี่น้อง จับคู่กันครับพี่น้อง จับคู่ วิ่งรูด 0 จับคู่ไปที่ 091 ชุด เบิ้ล 001 ชุด แล้วก็ 991 ชุดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูด 0 นะครับ จับคู่นะครับพี่น้อง จับคู่ไปที่ 02 03 04 05 แล้วก็ 06 ครับพี่น้องครับ สำหรับวิ่งรูด 9 เด้อครับพี่น้องเด้อ วิ่งรูด 9 จับคู่ไปที่ 92 93 94 95 แล้วก็ตามมาด้วย 96 นะครับพี่น้องครับ สำหรับวิ่งรูด 0 นะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่เจาะเน้นๆ นะครับ เบิ่งไปพร้อมๆ กัน จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 02 03 05 แล้วก็ 06 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 9 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 92 93 95 และก็ 96 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขกำลังวันก็คือ 3 5 6 8 สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 35 36 38 56 58 แล้วก็ 68 นะครับพี่น้องเด้อ เลขเด่นวิ่งรูดนะครับ 0 กับ 9 นะครับ วิ่งรูด 0 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 03 05 06 แล้วก็ตามมาด้วย 08 เด้อพี่น้องเด้อ 03 05 06 จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนตัวกันก็คือ 08 นะครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูด 9 จับคู่นะครับ กับเลขกำลังวันได้ที่ 93 95 96 ตัวกันก็คือ 98 นะครับพี่น้องเด้อ 98 พี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ สรุปผลกันวันที่ 13 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับ มาเบิ่งลาวสตาร์กันครับพี่น้อง เวลา 13 นา 17 ลาวสตาร์นะครับพี่น้องเด้อ เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที บนนะครับพี่น้องครับ บน 859 นะครับพี่น้อง ส่วนล่าง 86 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นมาเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ไม่เห็นแล้วครับพี่น้อง สำหรับลาวสตาร์ 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ บน 859 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 9 บนนะครับพี่น้องเด้อ เข้าไปที่วิ่ง 9 บน จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 95 นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง 95 นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 95 มา 59 ด้วยครับพี่น้องเด้อ มา 59 ส่วนล่างนะครับพี่น้อง เลขกำลังวันวิ่งกันที่ 68 นะครับพี่น้อง มา 86 นะครับพี่น้องครับ ก็ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่าเด้อครับพี่น้อง สำหรับลาวสตาร์นะครับพี่น้อง เด้งบนล่างนะครับพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อครับ ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่า เอามาตามกันต่อครับ หน่วยเฉพาะกิจบน 124 ล่าง 60 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 6 ล่างเด้อครับพี่น้องเด้อ วิ่ง 6 ล่าง เจาะจับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 06 นะครับพี่น้อง เฉพาะกิจมา 60 นะครับพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเข้านะครับ ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่า สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ได้เฮคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่าครับ บ่เป็นการเสียเวลา เฮามาตามกันต่อครับพี่น้อง สำหรับหน่วยรอบพิเศษนะครับพี่น้อง หน่วยรอบพิเศษ บน 611 นะครับ ล่าง 40 นะครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง สำหรับหน่วยรอบพิเศษนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นเข้าวิ่ง 0 นะครับพี่น้องเด้อ วิ่ง 0 ล่างนะครับพี่น้อง มาที่วิ่ง 0 นะครับ จับคู่นะครับไปที่ 04 นะครับพี่น้อง มา 40 ครับ มา 40 สำหรับหน่วยรอบพิเศษ ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น ได้เฮอีกแล้วพี่น้อง ได้เฮอีกแล้วครับ สำหรับหน่วยรอบปกตินะครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน มาตามกันต่อครับพี่น้อง หน่วยรอบปกติ บน 922 นะครับพี่น้อง ล่าง 13 นะครับ บน 922 ล่าง 13 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 9 นะครับพี่น้อง เข้าไปที่วิ่ง 9 บนนะครับพี่น้อง จับคู่ เจาะเน้นๆไปที่ 92 นะครับพี่น้อง มา 92ก็จริงครับพี่น้องแต่ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องเด้อไปอยู่ข้างหน้าก็ถือว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเข้าเฉพาะวิ่งสำหรับสายวิ่งนะครับพี่น้อง ได้เฮครับสำหรับสายวิ่งได้เฮน้อยรอบปกตินะครับพี่น้อง จับคู่ 92 เน้นๆนะครับแต่ไปอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าบ่เข้าครับก็ถือว่าเข้าเฉพาะวิ่ง 9 เท่านั้นครับพี่น้องครับ สายวิ่งได้เฮครับพี่น้อง รอบปกติ เอามาตามกันต่อครับสำหรับ VIP นะครับเนาะ บน 861 นะครับพี่น้อง ล่าง 01 นะครับพี่น้อง FC ทางช่องที่นำไปเล่น 19 ประตูนะครับพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับพี่น้องครับ มาเห็นแน่นอนถ้ามี 0 กับ 9 นะครับพี่น้องถ้ามี 0 กับ 9มื้อนี้มา 01 นะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพี่น้องเด้อสายวิ่งสายรูดก็มาที่วิ่ง 0นักล่างเด้อพี่น้องเด้อวิ่ง0ล่างดีใจใน FC ทางช่องคือเก่านะครับพี่น้อง สรุปแล้วนะครับมื้อนี้ก็ได้เฮคือเก่าเด้อครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง สำหรับ FC ทางช่องก็คงสิรู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า แนวทางก็ให้ไปแล้วก็ ผลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาตามกันต่อครับพี่น้องวันที่ 14 เดือน 8 พ.ศ. 2567 หุ้นนอยรวมนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ กะ มา ให้พี่น้องฝากพี่ตอนน้องคือเก่าด้วยครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแนวทางกันครับพี่น้องครับ ไผชอบกระจัดไผบ่ชอบกระพานได้นะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น ดูเป็นแค่ดูเป็นแนวทางนะครับพี่น้องเด้อสำหรับ ตัวเลขของเซียนขอนแก่นก็เป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องสำหรับ วันที่ 14 เดือน 8 นะครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดก็คือ 9 กับ 8 นะครับพี่น้อง วิ่งรูด 9 นะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับวิ่งรูด 9 นะครับพี่น้องสำหรับ FC บ่มักวิ่งรูด 9 ก็ไปวิ่งรูด 8 ได้คือเก่านะครับพี่น้องเด้อถ้า FC บ่มักทั้ง 8 ทั้ง 9 ก็ ผ่านได้นะครับพี่น้องเด้อผ่านครับพี่น้องครับถ้าบ่ชอบก็ผ่าน มาเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งเป็น แนวทางนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งวิ่งรูด 9 จับคู่ชุดเด่นก็คือ 9 8 1 ชุด เบิ้ล 9 9 8 8นะครับพี่น้องสำหรับ สายวิ่งสายรูดก็คือวิ่งรูด 9 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นกับสิเจาะเน้นๆให้คือเก่าด้วยครับพี่น้องเด้อการรอแคปหน้าจอกันนะครับพี่น้องรอแคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวิ่งรูด 9 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 91 92 94 แล้วก็ตามมาด้วย 95 นะครับพี่น้องครับ อ่ะ สำหรับวิ่งรูด 8 จับคู่จอดเน้นๆไปที่ 81 82 84 แล้วก็ตามมาด้วย 85 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ที่ 4 คู่หน้าด้วยครับพี่น้องเด้อเน้นให้ที่ 4 คู่หน้า และก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆนะครับพี่น้อง ส่วนตรงกลางครับพี่น้อง 93 83 กันทุนไว้ด้วยครับสำหรับ FC ทางช่องนะครับพี่น้องอ่ะ สำหรับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับ 1 2 4 7 นะครับสามารถนำมาวิ่งกันจับคู่กันได้ที่ 1 2 1 4 1 7 2 7 2 4 หรือว่า 2 4 2 7 นะครับพี่น้องแล้วก็ 4 7 ครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งเด้อพี่น้องครับวิ่ง รูด 9 นะครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 91 92 94 97 นะครับพี่น้อง 91 92 94 นะครับ ส่วนตัวกันก็คือ 97 นะครับพี่น้อง 91 92 94 จับให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งในกรอบตัวใดจับแล้วก็คือตัวที่ยังบ่ทันจับก็คือกันทุนไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ วิ่งรูด 8 จับคู่ จอดเน้นๆไปที่ 81 82 84 อ่ะ วิ่งอ๋อเซียนขอนแก่นก็บอกผิดนะพี่น้อง วิ่งรูด 8 จับคู่กับเลขกำลังวันไปที่ 81 82 84 ตัวกันก็คือ 87 นะครับพี่น้องครับอ่ะ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ แคปหน้าจอด้วยครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 14 เดือน 8 พศ 2567 เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 เซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 9 นะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูด FC บ่มักวิ่งรูด 9 กับไปวิ่งรูด 8 ได้คือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับ FC ท่านใดที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใด ถามมา 8 กับ 9 ถามมา 9 กับ 8 ในเฮแน่นอนครับมาเบิ่งครับ วิ่งรูด 9 จับคู่จอดในนี้ไปที่ 98 99 88นะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 9 นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่จอดในนี้ไปที่ 91 92 94 95 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 8 จับคู่จอดในนี้ไปที่ 81 82 84 85 ครับพี่น้องครับ ส่วนตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นบอกทุกคลิปเด้อครับพี่น้องตรงกลาง 83 กันทุนไว้ครับพี่น้อง กันทุนไว้ แคปหน้าจอเอาครับพี่น้อง แคปหน้าจอครับผม สำหรับเลขกำลังวันก็คือ 1 2 4 7 สามารถนำมาวิ่นกันได้ที่ 1 2 1 4 1 7 2 4 2 7 แล้วก็ 4 7 ครับพี่น้อง วิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 91 92 94 ตัวกันก็คือ 97 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 8 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 81 82 84 ตัวกันก็คือ 89 ครับพี่น้องครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับพี่น้องอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยครับ บอใบไม้สระอีนะครับ ทอทหารสระอี อย่าลืมใส่จุดตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมใส่จุดตรงนี้ ใส่จุดแล้วก็จิ้มเข้าไปตรง BT ครับพี่น้อง จิ้มเข้าไปเลยครับ ก็สิเจอรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับ เด้งขึ้นมานะครับพี่น้อง สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้น หลังจากนั้น FC ทางช่องก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง กดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้กดติดตามนะครับพี่น้อง กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 14 เดือน 8 พ.ศ. 2567 หุ้นนอยรวมนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ พี่น้องครับ สำหรับวันที่ 14 นะครับ FC ท่านใดที่แคปหน้าจอบ่ทันก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ก็กดตรงกลางคลิปนะครับ เพื่อหยุดคลิปแล้วก็แคปหน้าจอนะครับพี่น้องเด้อ กดตรงกลางคลิปเพื่อหยุดคลิปแล้วแคปหน้าจอได้นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับ สำหรับ FC นะครับพี่น้องครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับเซียนขอนแก่นนำเด้อครับพี่น้องครับ กดติดตามนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับพี่น้อง กดติดตามคนหนึ่งกดได้ครั้งเดียวเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามนะครับพี่น้อง กดคนหนึ่งกดได้ครั้งเดียวนะครับ หนึ่งคนกดได้ครั้งเดียว แต่กดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวัน แต่กดติดตามคนหนึ่งกดได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้อง หนึ่งคนกดได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้อง แต่กดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับพี่น้องครับ สำหรับ FC ทางช่องที่เดินทางไกลนะครับพี่น้องครับ ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อครับพี่น้องครับ ดูแลสุขภาพกันครับพี่น้อง ฝนช่วงนี้ก็ตกนะครับพี่น้อง ร่มก็อย่าลืมถือติดไม้ติดมือไปนำครับ ออกบ้านออกนอกบ้านไปก็อย่าลืมติดไม้ติดมือไปนำครับ เวลาจำเป็นสิได้ใช้เนาะครับพี่น้องครับ สำหรับร่มนะครับพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ นะครับพี่น้องเด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นกะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ